สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็มาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ในหมวดหัวข้อที่สาม สถานการณ์ความรักของคุณและความรู้สึกของเขา สถานการณ์ของอาความรู้สึกของคนรักนะของ สิบสอง ราศีนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีตุล เรามาดูซิว่าความรู้สึกของคนรักชาวราศีตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ทุกสถานะนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีครอบครัว หรือแต่งงานแล้ว หรือคนที่คบกันอยู่นะคะ แล้วก็แม้กระทั่งคนที่เป็นโสด มาดูซิว่าเขาคิดอย่างไร อ ชอบเราบ้างไหม นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีตุล ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤษภาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุลมนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมดนะคะสำหรับมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า นะ ไม่ต้องซีเรียสกับการดูนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน ไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่ นะ แต่อยู่ในช่วงเดือนตุลานี่แหละ อืม มันก็ไม่รู้นะ มันก็ไม่รู้จริงๆนะ บางท่านเนี่ยอาจจะ แจ้งเกิดผิดหรือว่า ไม่รู้ไปแจ้งเกิดเมื่อไหร่ <laughs> มันก็มีหลายท่านเหมือนกันที่มีปัญหา นะ เพราะฉะนั้นยึดชาวตุลได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสกับการดูนะคะ นะคะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ นะ ถ้าเกิดท่านไหนที่มีความรักดีอยู่แล้วนะคะ เข้ามาดูก็อย่าซีเรียสกับการดู ส่วนการดูแบบดวงทั่วไปงานเงินความรักสุขภาพ ในหมวดข้อที่หนึ่งก็ดูในลิงก์ข้างล่างนี่มีให้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่มีปัญหาล้วนๆนะ ความสัมพันธ์และความขัดแย้ง ในหมวดหัวข้อที่สี่ก็ทำให้แล้วนะในลิงก์ข้างล่างนี่นะคะ ส่วนในหมวดข้อที่สองนะ ก็ยังเป็นคลิปเก่าอยู่นะ ยังไม่ดำเนินการยังไม่ได้ทำนะคะ ถ้าอยากทราบก็ถามมาได้หรือย้อนกลับไปดูซิว่ามันเป็นอย่างไร นะคะ ก็ได้นะ นะคะ หรืออยากดูแบบนักษัตรก็ถามมานะคะ นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าช่วงนี้นะ ตั้งแต่ที่คุณเปิดดูเนี่ยไปเรื่อยๆจนถึงประมาณกรกฎาสิงหาเนี่ยนะดูซิความรู้สึกของคนรัก เป็นอย่างไรบ้างนะยังรักเราอยู่ไหม มันอยู่ด้วยกันแบบอย่างไรเนี่ยสำหรับชาวตุล จริงๆแล้วชาวตุลนี่เป็นคนที่มีเสน่ห์นะใจกว้างมากนะเพื่อนก็เยอะนะแต่เวลามีปัญหาจะเงียบไม่ค่อยพูดกับใคร ไม่อยากจะให้ปัญหาเนี่ย คือตัวเอง คิดอยู่คนเดียวแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ จริงๆชาวตุลนี่เป็นคนที่มีเหตุผลมากนะใช้ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น นะถ้าเลือกได้นะชาวตุลเนี่ยในเรื่องของความรักเขาจะเลือกเป็นฝ่ายรับมากกว่า ใครที่เอาอกเอาใจ หรือว่าใคร ที่ให้ความสำคัญกับเขาว่างั้นเถอะจะได้ใจชาวตุลเลย อืมรสนิรสนิยมดีมากๆเลยนะชาวตุลเนี่ย นะคะในเรื่องของความรักก็เหมือนกันกล้าได้กล้าเสีย แต่สิ่งที่ชาวตุลไม่ชอบก็คืออย่าเอากฎเกณฑ์มาผูกมัดเขา นะ อย่าเอากฎกติกาอะไรของคุณมาผูกมัด สามารถพูดคุยกันได้ปรึกษากันได้เนี่ยชาวตุลจะชอบมากเลยมีอะไรมาพูดกันด้วยเหตุด้วยผลมานั่งคุยกัน นะเขาจะเป็นอย่างนั้นแต่อย่าเอาอะไรมา มาเป็นกฎเกณฑ์หรือเป็นข้อห้ามหรือกฎกติกามารยาทอะไรก็ตามเขาไม่ชอบนะชาวตุลจะเป็นอย่างนั้นนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะ <coughs> นะ มันมีเรื่องราวที่พูดจากันไม่ค่อยจะเข้าใจด้วยส่วนหนึ่งในบางท่านเนี่ยนะมีความอดทนเข้มแข็งมากกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ นะคะ ในบางท่านอาจจะ <coughs> เป็นปัญหารักสามเศร้าเข้ามาหรือเป็นในลักษณะของความเจ้าชู้มีเสน่ห์ของชาวตุลเองก็เถอะ นะ มันทำให้มีความรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยเอาใจใส่คนรักน้อยไปไหม หรือคนที่ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือคนที่มีครอบครัวเนี่ยเป็นความรักที่ผิดเข้ามาเนี่ยก็ก็มีส่วนนะคะ นะในช่วงนี้ความรักของชาวตุล นะ การเอาใจใส่ความโรแมนติกน้อยมากนะ แต่คนรักนี่เขา มีความรู้สึกว่า <coughs> ไอ้ความเจ้าชู้ของชาวตุลเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ นะระแวง จะใช้คำว่าหวงก็ได้ นะคะในบางท่านนะคะ อืมบางท่านเกี่ยวกับระยะทางนะอยู่ห่างเหินกันไป อาจจะเกิดการช่วงชิงคนรักหรือว่าไม่ยอม ของของข้าใครอย่าแตะอะไรประมาณนี้นะ คนรักเขาก็ยังมีความรักให้กับชาวตุลอยู่นะคะ นะคะ อืม อยากจะพูดคุย อยากจะปรึกษา อืม อยากจะเดินทางมาหา อืม ไม่รู้ว่ารักครั้งนี้จะลืมคุณได้ไหมอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะ ที่มันเป็นปัญหาก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะ อ่าในความรักของทั้งคู่เนี่ยของชาวตุลเนี่ยเรามาเริ่มต้นพูดจากันดีๆกันได้ไหม อ่าฉันยังรักเธออยู่นะ ทุกอย่างให้อภัยอ่าเป็นอะไรที่ให้คำปรึกษา อ่าแนะนำในบางท่านอาจจะมีคนรักอยู่ไกลกันหรือเป็นคนต่างชาติเนี่ย นะคะไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชียหรือโซนยุโรปก็ตามนะคะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ในสถานการณ์ที่คนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนี่จะหนักหน่อยนะคะ อืมไม่รู้รักกันหรือเปล่ารู้สึกมันเหือดแห้งเลยเลยเหลือเกินมันไม่โรแมนติก อืมมันเหน็ดเหนื่อยมากกับสถานการณ์ที่มีมือที่สามหรือความเจ้าชู้ หรือเกี่ยวข้องกับอบายมุขทั้งหลายนี่แหละ นะทำให้เป็นกังวลหรือมันอาจจะมีวิบากกรรมเข้ามาหรือเปล่า นะชาวตุลหรือคนรักก็นะวิตกกังวลเหงาเศร้า นะกับเรื่องแบบนี้ นะปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองด้วยส่วนหนึ่งเรื่องการ support การดูแล นี่แหละ นะคะแต่ก็อยากให้ปัญหาอุปสรรคมันผ่านพ้นไป เรื่องเงินทองมันหาได้นะแต่เรื่องการที่จะมาดูแลครอบครัวหรือการเข้าอกเข้าใจ ประคับประคองกันไปเนี่ย นะคะรู้สึกว่ามัน จะมีปัญหาถามว่าชาวตุลเนี่ย นะคะ ช่วงนี้ นะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะอะไรมากมายกับคนรักเท่าไหร่ นะคะแต่คนรักนี่เขายังคิดเสมอนะ ยังยินดี นะยังมีความรู้สึกอยากจะพูดคุย นะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ตามในความความอดทนทั้งคู่เนี่ยมีสูงมากเลยนะบางสิ่งบางอย่างมันผิดผิดหวังมันมันมันไม่เป็นไปตามที่พูดคุยกันเนี่ยอย่างที่บอกอะชาวตุลไม่ชอบกฎเกณฑ์ อย่ามาตั้งกฎเกณฑ์เนี่ยเขาไม่ชอบ มาเลยทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของ อ่า คนที่มีครอบครัวรู้สึกว่ามัน มันอยู่ด้วยกันแบบไหนเนี่ยอ่ามันรักกันไหมเนี่ยตอนเนี้ย หรือว่าขอให้มีเงินมาดูแลครอบครัวก็พอแล้วเออ นะคะ บางทีก็ปัญหารักสามเศร้าปัญหามือที่สามนี่แหละ อืม ในบางท่านอาจจะเกี่ยวกับ เอ่อเป็นการ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันการพูดจาโกหกหรือพูดจาแบบ เพื่อที่จะให้สถานการณ์มันดีอะนะชาวตุลนะ นะคะ แต่ก็มาพูดกันด้วยเหตุด้วยผลก็ยินดีนะยินดีตอนนี้ก็มีความพร้อมที่จะพูดคุยกัน มีความพร้อมที่จะมา พูดจากันอย่าให้อุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผ่านพ้นไป นะ มาเริ่มต้นกันใหม่มาเริ่มต้นแบบ ไม่ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนก็ตามนะคะมาพูดมาจากันนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีวิบากกรรมอยู่บ้างสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วมีโอกาสก็ทำบุญนะคะ อุทิศส่วนกุศลไปแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะเรื่องการทำบุญนะคะ ทำได้ตัวเองมีความสุขนะแผ่เมตตาไปแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุข นะคะ อืม แต่ที่แน่ๆคนรักเขาก็ยังมีความรู้สึกว่ายังดีความรู้สึกดีเป็นที่ปรึกษาที่ดี ให้ความแบบเป็นห่วงเป็นใยอยู่แต่ถามว่าความรักเนี่ย มันมันมัน มันไม่ใช่มันเลยจุดที่จะใช้คำว่าความรักแล้วสำหรับคนที่มีครอบครัวนะ มันเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากกว่าเพราะว่ามองมองดูแล้วความรักของชาวตุลเนี่ย สำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ยนะ มันอยู่ด้วยกันแบบอดทนอยู่ด้วยกันแบบประคับประคองนะคะขอให้รับผิดชอบ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่ผิดพลาดเข้ามาเนี่ย สำหรับคนที่มีครอบครัวไม่ว่าจะเป็นมือที่สามหรือการไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆนะคะเข้ามาการไม่สนใจคนรักก็ตาม นะคะแต่ชาวตุลก็ยังมีความรู้สึกดีอยู่นะกับคนรักมันก็ไม่ไม่ถึงกับหมดรักนะ แต่มันจะบอกว่าเป็นความรักก็ไม่ได้นะมันเป็นความห่วงใยเป็นความแบบ ดูแลรับผิดชอบมากกว่านะคะช่วงนี้ชาวตุลนะคะนะคะยังเป็นอะไรที่สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ดีอยู่นะคะต่อไปนะคะ ต้องพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะโดยเฉพาะชาวตุล นะคะ บางทีกฎเกณฑ์บางอย่างก็พอรับได้ก็รับรับไป นะคะ เพื่อให้ครอบครัวมีความสุข นะคะตรงนี้ก็อีลุงตุงนางหาทางออกที่ดีร่วมกันอยู่ นะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ นี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย สถานการณ์เนี่ยอาจจะมีอิทธิพลเหนือคนรักปัญหาต่างๆนี่มันแบกไว้อยู่นะคะทั้งคู่เลยเนี่ย กับการตกลงว่าจะเอายังไง อืม เนี่ย บางทีพูดกันยังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องนะกับการที่เก็บหอมรอมริบหรือผลประโยชน์ที่สร้างร่วมกันมาเนี่ย จะเอายังไงถึงเวลาหรือยังที่เราจะอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อ่าหรือว่าจะไปไปมามาหรือว่าจะคบกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอ นะ อ่า มันเป็นปัญหาที่อยากให้มันถึงจุดที่จะต้อง มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วโดยเฉพาะคนรักเนี่ยเขายินดีอยู่นะ นะบางท่านอาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติหรือคนสูงวัยกว่า หรือเป็นในลักษณะของชาวต่างชาตินะคะสุนะคะเนี่ย นะแบกปัญหาไว้อยู่เนี่ย ความสับสนวุ่นวายใจความเจ้าชู้กรุ่มกลิ่มความมีเสน่ห์ของชาวตุลก็ไม่หยอกเลยทำให้คนรักระแวงได้นะคะโดยเฉพาะช่วงนี้อาจจะมี ความมีเสน่ห์ของชาวตุลนะมีคนเข้ามารุมจีบมีคนเข้ามารุมชอบนะคะ นะแต่ถามว่าชอบไหมเขาก็ทำตัวสบายๆนะชาวตุล ถามว่ายังรักคนรักอยู่ไหมก็ยังยังรักอยู่คนรักก็เหมือนกัน นะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งที่ปรึกษาที่ดี ต้องมีเหตุมีผลเขาก็มีเหตุมีผลนะแต่ช่วงนี้ถึงแม้ว่าชาวตุลจะเป็นคนที่มีเหตุมีผลมากนะ แต่ช่วงนี้อาจจะ เหตุผลเนี่ยอาจจะน้อยมากเลยนะเพราะว่ามัน มันเป็นในลักษณะของ การพูดจากันเนี่ยมันไม่เข้าใจกัน กับการที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือการที่ตัวเองหรือคนรักมีอิทธิพลเหนือกว่าหรือการใช้เขาเรียกว่าวิธี จะเป็นในลักษณะของการข่มคนรักเพราะว่าตัวเองมีอะไรที่เหนือกว่าอะไรประมาณนี้มันทำให้คนรักเนี่ย อาจจะเป็นในลักษณะที่ ไม่พอใจ นะคะ ไม่พอใจผิดหวัง นะก็ต้องอดทนคบกันคบ คบกันแบบอดทนเข้มแข็งมากเลย นะปัญหาแบกไว้ก็ไม่ยอมไม่ยอมปิปากเพราะนั้นมาพูดจากันซะ เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการเก็บหอมรอมริบเรื่องการสร้างอนาคตร่วมกันเนี่ยมีโอกาสที่จะมาพูดจากันและเริ่มต้นชีวิตที่ดีต่อกันได้นะคะ สำหรับชาวตุล ยังประคับประคองกันอยู่นะยังเกาะกันไว้เหนียวแน่นอยู่ยังไม่ไปจากกันง่ายหรอกถึงแม้จะมีเรื่องผิดหวัง นะคะโดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะ นะคะ หรือการทำตัวที่มีอิทธิพลเหนือกว่าคนรักเนี่ยนะพยายามลดลงบ้างไม่ว่าจะเป็นตัวคุณก็ตาม นะคะ นะคะ เขายินดีที่จะยอมรับฟังช่วงนี้คนรักอาจจะ ค่อนข้างจะระแวงหรือหึงหวงอยู่บ้างกับการที่ มีคนเข้ามารุมจีบชาวตุลเนี่ยมีคนเข้ามาชอบเนี่ยและโดยเฉพาะคนมีมือที่สามเข้ามาเนี่ย ทำให้ไม่ไว้ใจ กับการเดินทางด้วยส่วนหนึ่งห่างเหินกันเนี่ยอยู่ไกลกันไกลจนถึงต่างประเทศเนี่ยนะคะ หรือคนรักเขาอยากเดินทางมาหาอยู่นะถ้าจะมองไปอีกแบบหนึ่งคนรักอยากมาหาชาวตุลอยู่แต่ชาวตุลอาจจะ มีความรู้สึกว่ามัน มันค่อยไม่ค่อยใส่ใจเขาอ่ะอืม หรือการช่วงชิงคนรักคืนมาเนี่ยเนี่ยปัญหาของชาวตุลช่วงนี้ นะ นะคะ แม้กระทั่งการไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือความรักที่ผิดเนี่ยช่วงนี้นะ ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองเอาใจใส่กันมากหน่อยนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าห่างเหินกัน นะคะไม่โรแมนติกเท่าไหร่ทั้งๆที่ ควรจะนะคะควรจะเป็นนะสำหรับคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองคุยกันให้เข้าใจ กับการที่จะสร้างอนาคตร่วมกันมีโอกาสที่จะมาพูดคุยกันตกลงกันได้นะคะถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะผิดหวังอยู่บ้างหรือมันหาทางออกที่ดีต่อกันเนี่ยแต่ต่อไปมันจะดีขึ้นอยู่นะคะเพราะเขายังรักอยู่นะคะยังเป็นอะไรที่จิตใจดี นะคะตัวชาวตุลเองก็ยัง นะคะ ก็ยังมีความรักให้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะน้อยนิด <laughs> จะใช้คำว่าน้อยนิดก็ได้เพราะปัญหามันคุยกันเนี่ยนะมันเกิดปัญหามันก็ ไม่พอใจมันก็ทำให้ความรู้สึกห่างเหินกันนะคะ โดยเฉพาะการมีอิทธิพลเหนือคนรักหรือคนรักมีอิทธิพลเหนือกว่าเนี่ยต้องพยายามคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะมีโอกาสที่จะ เริ่มต้นที่ดีต่อกันอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนโสดบ้างนะคนโสดเนี่ย ถึงแม้คุณจะโสดจริงอยู่แต่คุณก็ยังไม่ลืมอดีตนะ นะจะคุยกับใครแต่ละคนเนี่ย อยากให้มันเหมือนอยากให้แบบ อยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยเลิศเลอ perfect สำหรับคุณ อืม นะคะ แต่ว่านะ สิ่งที่ผ่านมานะชาวตุลถือว่าเป็นวิบากกรรมของตัวเองสำหรับคนโสดนะ พยายามอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน นะคะ นะคะ แต่ว่าคำพูดของชาวตุลเนี่ย คุณต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจที่จะคุยกับเขานะคะ นะคะ นะ มีคนเข้ามาชอบเยอะอยู่นะชาวตุลที่เป็นโสดเนี่ยมีเสน่ห์ในตัว ระวังให้ดีๆอย่าไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิด นะคะหรืออาจจะกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวนะ นะก็มีใจชอบชอบอยู่นะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ นะคะหรือไกลจนถึงต่างประเทศนะคะเข้ามาพูดคุยกับชาวตุลเขามีใจชอบนะคะใจดีมากบางท่านอาจจะเป็นม่ายใจดีนะ อาจจะเป็นม่ายใจดีนะคะ นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาพูดคุยกันแบบในเชิงปรึกษาหารือมากกว่าชาวตุลชอบตรงนี้นะ สามารถพูดคุยได้ปรึกษาหารือได้ อืมเป็นอย่างนั้น แต่ก็ต้องพยายามลืมอดีตนะคะชาวตุล นะมีโอกาสที่จะพูดคุยกันมากขึ้นอยู่นะคะสำหรับชาวตุลที่เป็นโสด นะเขาก็มีใจชอบ นะเขาอยากจะชนะใจชาวตุลอยู่แต่ชาวตุลเนี่ยมีความรู้สึกว่าอาจจะได้เรื่อยๆไปคบกันไปอย่างนี้ไปก่อน บางทีลูกเล่นของชาวตุลเนี่ยนะหรือมีลูกเล่นหยอกล้อเนี่ยอาจจะพูดจริงไม่จริงบ้างเนี่ย นะคะ นะทำให้เขามีความรู้สึกว่าอืม นะคะไม่ไม่ไว้ใจ นะคะแต่จริงๆแล้วก็มีใจชอบอยู่นะชาวตุลเองก็มีใจชอบเขาก็เป็นเป็นคนที่ดีคนหนึ่งอะนะ อาจจะมาจากทางไกลอ่ะคุยกันอยู่ใน คนไกลอ่ะนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะอยู่ไกลกันนอกเขตนอก ข้ามเขตข้ามแดนไปอย่างเงี้ยนะ นะคะ เขามีความรู้สึกดีกับชาวตุลอยู่นะอยากได้ใจชาวตุลอยู่นะคะ ตัวชาวตุลเองก็ไปเรื่อยๆนะแต่ต่อไปมีโอกาสที่จะ พูดจากันหรือพัฒนากันมากขึ้นนะคะ ถ้าคุยกันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะมันเป็นอย่างนั้น มีมีความรู้สึกชอบชอบอยู่นะคะคนคนโสดเนี่ย มีความรู้สึกชอบชอบอยู่นะคะมีโอกาสพัฒนา นะคะ ฐานะ เงินมาก่อนนะชาวตุลเนี่ยเรื่องความรักเนี่ย เป็นรองนะบอกได้เลยชาวโสด มองว่ามีฐานะไหมหาเงินเก่ง ต้องการมีความมั่นคงมากกว่ามากกว่าว่างั้นเถอะ นะคะคนที่เข้ามาก็ถือว่า เป็นไม้ใจดีฐานะดีด้วยนะคะในบางท่านนะคะหรือเป็นโสดที่ นะคบกันได้เนี่ยนะมีใจชอบกันอยู่นะคะ แต่ชาวตุลต้องพยายามตัดอดีตให้ได้ก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนโสดในบางท่านนะคะ ในบางท่านนะโอเคนะคะสำหรับความรักของคุณและความรู้สึกของเขาสถานการณ์ของความรู้สึกของคนรักชาวตุล ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะเขายังมีมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยมีความรู้สึกชอบ นะอยากมาหา อยากพูดคุยอยากปรึกษานะคะมีความรู้สึกดีๆอยู่นะยังรักยังเป็นห่วงอยู่ นะแต่ช่วงนี้ ต้องอดทนเข้มแข็งให้ผ่านมันไป โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวนี่ยังหนักหน่อยนะคะ ไม่รู้รักกันหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่า ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันอยู่นะคะ นะคะ โอเคนะคะก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะท่านไหนไม่ชอบผ่านไป นะคะส่วนคนที่ชอบกันนะคะเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ